เริ่มไปแล้วฝรั่งเริ่มเข้าไปแล้ว
สั่งกับข้าวอยู่ที่
ประมาณ
บอกคนละเท่าไหร่ เดี๋ยว นี่ก็เป็นสินค้า มันสวยงามขนาดไหนให้มาดูเอานะครับ
สบายดี
มา ทุกท่านตอนนี้ ก็จะมากินข้าวนะครับอยู่ ทางเข้า ตาดโมเมนตาดนะครับ โอ้ลืมเลย เอามากินข้าวแล้วกันนะครับอยู่ใส่นะพี่นี้บ้านอย่างนี้
บ้านทำสร้าง
ทำสร้างเนาะเมืองวังเวียง
นั่น
แขวงเวียงจันทน์อันนั้นเป็นร้านอาหารนะครับมีทุกสิ่งทุกอย่างนะมีร้านค้าพร้อม เดี๋ยวเราจะมาสั่งกับข้าวสั่งอาหาร
กะเพราหมู ไข่ดาว
อันนี้เดี๋ยวอีหยัง
แล้วเมื่อคุณสี่คนมาอยู่
ไก่
เอานี้
คุณหมด
ไม่มี
บ่มีวะ
เขาขี่รถเมื่อทางนั้นเบิด
มีแต่เป็นข้าวจานเดียวบ่
นั่นนั่น
ฮะ
มีข้าวเปียก
ข้าวเปียกบ่เอา
เจ้ามาอยู่คุณมาแล้ว
เอาไข่เจียวข้าวไข่เจียวธรรมดาเด้อบ่ต้องใส่หมูสับเด้อ
ตอนนี้ยังแค่บ่หลายตอนประมาณ1 โมง
โอเค อันนั้นพอจะกินกับข้าวนะครับเพราะว่าตอนนี้
เริ่มไปแล้วฝรั่งเริ่มเข้าไปแล้ว
สั่งกับข้าวอยู่ที่
ประมาณ1 โมง 2
บ้านทำช้างนะครับเมืองวังเวียงนะครับอันนี้จะเป็นร้านค้าหรือร้านที่เป็นขาย ข้าวขายเครื่องขายข้าวขายน้ำปั่นขายเครื่องพร้อมเนาะ มีพวกน้ำปั่นน้ำอย่างนะครับนี่ก็จะเป็นร้านของเพิ่นนะครับ นี่ก็เป็นสินค้า ของอยู่นี่นะครับ สินค้าเพิ่นอยู่นี่ นอนพักอยู่นี่เลยบ่
น่ะ
อ๋อนอนอยู่นี่ฮะ ห้านเจ้าเองหรือว่าเจ้าต้องได้เช่าหรือว่าจังได
เพราะว่าห้าเอาเอง
ห้านเจ้าเองเลยวะอ๋อ
น่ะ
ห้านเพิ่นเองนะครับแล้วก็นี่ ตู้ขายน้ำ มีครบแล้วก็ทางนี้มีเป็นครัว นะครับ เพิ่นจะเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกับน้ำอยู่นี่นะครับน้องเพิ่นก็จะเฮ็ดแล้วก็รับออเดอร์แล้วเพิ่นก็เฮ็ดแล้วก็ส่วนวิวด้านหลัง วิวร้านอาหารที่มากินเบิ่งเด้อ มันสวยงามขนาดไหนให้มาดูเอานะครับ ให้มาเบิ่งเอา นี่คือ บ้านถ้ำช้างนะครับเมืองวังเวียงนะครับแขวงเวียงจันทร์ อันนี้ก็คือ ก่อนเข้าบุรกูล4นะครับ ออกจากสะพานมามันจะมีเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายก็จะมาร้านตรงนี้แหละครับถ้าตรงไปเลยก็จะเข้าไปข้างหน้าบุรกูล4นะครับ อันนี้ก็เป็น บ้านถ้ำช้างนะครับจะเป็น ร้านอาหารตรงนี้แหละครับที่พวกผมอยู่กัน อันนู้นวัดอย่างไง
วัดถ้ำช้าง
วัดถ้ำช้างเข้าไปได้วะ
ได้
โอ้ขอบใจ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งวัดก่อนระหว่างสั่งอาหารนะครับ ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่ทางเข้าวัด ถ้ำช้างไซยารามนะครับวัดถ้ำช้างไซยารามเมือง วังเวียงแขวงเวียงจันทร์นะครับเอาเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะครับ ทุกท่านก็จะเป็นวัด ริมเขาด้วย จะมีศาลาข้างหน้าก็จะมีศาลามีอย่างน้องเพิ่นอ้อมกับแพงไว้อย่างดีแล้วก็เหมือน ข้างในจะมีถ้ำนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูอ๋อเพิ่นน่าจะ ฝั่งพุ่นเป็นหมู่บ้านนะครับเป็นหมู่บ้าน อันนี้ ต้องไปถามแม่เพิ่นก่อนน่าจะเป็นคล้ายๆแบบเก็บปี้เก็บ สบายดีแม่ ข้างในเป็นอย่างแม่
หึ
เป็นถ้ำบ่
โดยเป็น
ถ้ำสร้างบ่คนละเท่าไหร่
5,000 กีบ
เดี๋ยวมีหมู่อยู่เดี๋ยวสิเข้าเธอเดียวมาถามไปซะก่อนเดี๋ยวลูกสิไปเลาะเบิ่งในหมู่บ้านก่อนได้บ่
ไปได้
เลาะเบิ่งถ่ายคลิปหน่อยเดี๋ยวเขาจะมาเข้า
5,000 กีบ
5,000 กีบเนาะผู้หนึ่งเนาะ
ผู้หนึ่ง 5,000 กีบ
เข้าไปลึกอยู่บ่แม่
บ่เลิกนะ
ข้างในมันสิมีไฮไลท์มีอย่างเด้
ข้างในมันก็มีพระพุทธเจ้าพุทธรูปนะ
อ๋อเป็นถ้ำเป็นอย่างข้างในเนาะโอเค
ทำ บูสักการะบูชา
เจ้าไปเดี๋ยวลูกสิไปเลาะทางพุ่นก่อนเด้อแม่เด้อเดี๋ยวจะมานะครับนี่คือก่อน พุ่นครับอยู่ข้างใน โอ้นู่นไงนู่นไง เป็นถ้ำช้างข้างในนู่นนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งหมู่บ้านครับ เพราะว่าตอนนี้หมู่ผมกินข้าวอยู่เดี๋ยวเข้าคนเดียวเดี๋ยวเขาจะตามหาเพราะว่าสั่งข้าวไว้อยู่นะครับเอาไว้เรียบร้อยก่อนค่อยออกมานะครับเดี๋ยวจะพาถามเขาว่าจะเข้าหรือบ่เข้านะค่อยว่ากันนะครับ ทุกท่านตอนนี้ผมก็อยู่แถว หมู่บ้านนะครับหมู่บ้านถ้ำช้างนะครับ เมือง วังเวียง พามาเลาะเบิ่งบรรยากาศหมู่บ้าน เบิ่งเพิ่นก็มีรถเนี่ยรถสีเข้าบ่รถหยังรถไถรถหยัง อันนี้กองฟืนโอ้ เบิกกองฟืนนะครับบ้านเพิ่นเฮ็ดฟืน ดีครับ ฟืนนะ อ๋อเก็บไว้เก็บไว้ฟืนเฮือนฟืน นะครับ บ้านก็ส่วนหลายก็จะเป็นชั้นเดียวนะครับชั้นเดียวแล้วก็เป็นบ้านดินนะทางนี้ก็เอิ้นบ้านดินนะหรือว่าบ้านปูน ทางนี้สุดละสุดละ โอ้เหมือนมีงานอย่างสักอย่างในนู้น เดี๋ยวผมเลี้ยวมาทางนี้นะครับ นี่คือบ้านถ้ำช้าง ไก่ ขันไหม บ่ขันซ้ำ <laughs> นะครับ โอ้เพิ่นก็มี แบบว่า เอาขันซ้ำบาดนี้เจอสิเว้าหนูลุง โอ้โอ้ทางพี่ทั้งไก่งวงทั้งหมา เออ อ๋อมันสุดเฮือนแล้วมันเป็นซอยซอกแซกซอกแซกนะครับแบบซอกแซกซอกแซก สุดนี่ก็ตีนผาเลยนี่ครับที่เป็น ผาตรงไอ้นั่นนะครับ ที่เป็นผาถ้ำช้างนะครับนี่ นี่ครับคือหมู่บ้าน ถ้ำช้าง บ่กล้าไปครับเจอหมา <laughs> มันเพราะว่ามันสุดแล้วเห็นไปเห็นตามบ้านคนเลยนะเพิ่นก็มีนักท่องเที่ยวมีเพิ่นพาทัวร์พาเที่ยวพาเบิ่ง เดี๋ยวผมจะออกไปแล้วครับเพราะว่าอันนี้คือบ้านถ้ำช้างนะครับมันมีหลายหมู่บ้านอยู่แถวนี้เพิ่นเว้านะครับนี่คือเฮือนฟืนที่ผมให้เบิ่งเมื่อกี้นี่ คนทางออกคนวัดนะครับ อันนี้ก็อ้อมออกมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับของ บ้านถ้ำช้างนะก็จะอยู่ติดริมน้ำแหละบัดนี้ฮอดมาหิมน้ำแล้ว นะครับ นี่ไงตรงร้านอาหารที่ สั่งกับข้าวไว้จะอยู่พุ่นครับมองทางเข้าพุ่น เลยหน้าวัดไปหน่อยหนึ่งตรงนี้เพิ่นจะมีสวนผักแปลงผัก เพิ่นปลูก โอ้ผักหยังเนาะแม่นี่ สบายดี โหระพา บัวละพา ปลูกไปขายบ่แม่หรือจังได
แม่น คือไปขาย
ไปขาย เฮ็ดนาเฮ็ดหยังปลูกผักอย่างเดียวบ่หรือจังได
นา
ไปขายใส่ตลาดใส่
มันตลาดวังเวียงแหละ
บ่ได้ปลูกส้มบ่
บ่
แถวนี้หม่องใดสวนส้มที่เขาจะปลูกสวนส้มหลายๆ
สวนส้ม
บ่มี บ่มีเนาะ เบิ่งวิวเพิ่นเฮ็ดสวนเพิ่น ขอบใจเด้อ ไปแล้วครับ หาเลาะกินข้าวก่อน วิวสวยเด้อ อันนี้คือน้ำนะครับ ลืมถามอีกว่าเป็นแม่น้ำชื่อหยังหลังร้านอาหารที่จอดกินกัน นะครับ ฝั่งนู้นครับ ระหว่างรอนี่ก็เดินหาสำรวจ โอ เคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปกินข้าวก่อน นะครับ มีรถตู้ของที่เป็นของลุงคนนั้นนะ ส่วนโน้นรถเราจอดอยู่โน้น รู้แล้วว่าน้ำอย่างนะน้ำซองนะครับ อันนี้คือน้ำซอง
น้ำสองน้ำสอง
ยาวฮอด ซอดใส่น้ำซองนี่จากใส่ฮอดใส่ไอ้
ไปชอดอยู่
ว้าว
น้ำเงิม
น้ำงึมโอ้ สอดน้ำงึมนะครับนี่คือน้ำซอง ไข่เจียววะโอ้ผมได้ก่อนวันนี้ ขอรีวิวก่อนเลยนะ กินก่อนเลยนะพี่
อืม
นี่อันนี้ขอขยับไปตรงเจ้าได้ไหม
ได้ย้ายมาเลย ข้าวไข่เจียวโว้เป็นข้าวไรเบอรี่เลยเด้ออย่างดีเลยเด้อ
Nooit, vandaar dat ik wil proeven.
ข้าวเยอะมาก
ข้าวเบอร์รี่
อืม
ชิมก่อนนะ
Ik hoor dat zij verkopen dat. Daarom ik zeg ik wil.
โอเค